มาครับผมเรามาถึงหนีออกจากช่องเขามรณะแล้วนะครับ บอกเลยว่ามอนแม่งตีแรงจัด ประหลัดขิก มาครับผม มอนมันตีแรงจัดประหลัดขิกนะครับผมก็เลยอยากจะอัดให้ดูครับวิธีของการผ่านนะครับผม ถ้าเราไม่มีพี่ซังแบก ไม่แบกกูเลยให้น้องโอเชอร์แบกครับ
잠깐 이상한데? 주변이 너무 조용하잖아 요.
มา เนื่องจากว่าผมเห็นว่า บอสเนี่ยมันตีไกลได้ตัวเดียวครับส่วนลูกน้องมันก็คือตีใกล้หมดเลยครับ
눈 치 빠른 쥐 새끼가 섞여 있구나. 하 지만 소 용없.
ผมก็เลยคิดว่าให้น้องโอเชอร์น่ะแบกไป
전파공주만 빼고 나머지는 다 죽여도 상관없다.
น่าจะดีที่สุด
처 리해라.
โอเคครับ ไม่มาสนใจแล้วนะ นี่ครับโอเชอร์แม่งแบกแล้วครับ เราก็ไปรอ ด้านหลัง รอด้านหลัง แล้วใส่ให้หมด แล้วใส่หมด โอ้เจ็บ ลูกน้องตายครับ เดี๋ยว น้องมันยังอยู่เลยเนี่ย น้องเชื่อตีแบบ เพื่อมีพื้นที่กูเล่นกูบอกเลยว่ากูไม่ตายง่าย ปั๊บ ปั๊บโดดสองทีไปด้วยจิ้งจอก เอาครับผม เลือดเหลือเป็นหมื่น ใส่หมดแม็กใส่หมดแม็ก โอเคครับ Hit and run Hit and run เอาไม่โดน เดี๋ยว มานาพี่ไม่มี น้องโอเชอร์ ลากใส่น้องโอเชอร์ได้ไหมเนี่ย ลากใส่น้องโอเชอร์ไม่ได้ครับมานามา เตรียม combo สุดท้าย ยัง โอเคน่าจะพอเพียงและเพียงพอ เอาไปละเย็นละเยือก มันเอาลูกน้องมาครับต้องรีบฆ่ามันครับ นี้ไม่เป็นผลดี
저들이 이미 여기까지 쫓았으니
โอเคครับ
왔 던 길로 돌아가는 건
ก็ผ่านไปนะครับก็ Hit and Run เรายังใช้การได้ครับผมไม่เหมือนไอ้ด่านนินจาตรงนั้นนะครับ แม่งไม่ผ่าน อันนี้ก็โอเคหน่อยนะครับก็ ด้วยของของเราเนี่ยขนาดของของผมเนี่ยแต่ก็ยังว่าผมยังไม่ได้บวกขึ้นเป็นฟ้านะ แต่มันก็หืดขึ้นคออยู่ดีนะครับถึงแม้ผมจะเวล50โอเคครับ เราไปต่อกันคลิปหน้าครับผม